ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนใหม่ไปแล้วอะแต่ดูเหมือนว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ เขายังเป็นห่วงคุณอยู่เลยนะ ดูเหมือนกับว่าเขายังหึงหวงห่วง ยังหวงก้างคุณอยู่เลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนใหม่ไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยมีโอกาสว่าเขายังจะกลับมาหาคุณอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าบางครั้งบางทีตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกผิดนิดนึงหรืออาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองนิดนึงที่รีบตัดสินใจมีคนใหม่ๆเพราะดูเหมือนกับว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ขาด 100% น่ะ ถึงแม้จะมีคนใหม่ๆไปแล้วแต่ดูเหมือนใจเขายังห่วงคุณอยู่ใจเขายังผูกพันกับคุณอยู่ใจเขายังคิดถึงคุณอยู่และเขายังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่มากด้วยแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมา มีโอกาสว่าเขาจะกลับมาหาคุณถึงแม้ว่าเขาจะมีคนใหม่ไปแล้วแต่มีโอกาสว่าเขาจะกลับมาหาคุณอีกเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจคบกับคนอื่นไปหรือว่ามีคนหรือคุยกับคนใหม่ๆอ่ะ เพราะประชดน่ะ เพราะทำอะไรรีบร้อนจนเกินไปดูเหมือนเขาไม่ได้รักคนใหม่หรือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกดีๆกับคนใหม่อย่างจริงจังอ่ะดูเหมือนเขายังตัดคุณไม่ขาดนะถึงจะมีคนใหม่ไปแล้วมีโอกาสว่าเขาจะวนกลับมาหาคุณอีก แล้วเผลอๆตอนนี้ที่เขามีคนใหม่ไปแล้วเขาก็ยังส่องคุณอยู่เป็นไปได้เหมือนกันหรือยังมาทักทายมาถามความ เป็นอยู่ของคุณหรือยังมาห่วงใยคุณอยู่เลยเพราะฉะนั้นต้องบอกเลย ว่ามีโอกาสเหลือเกินว่า เขาจะกลับมาหาคุณอีก ดูเหมือนยังรักยังห่วงใยยังมีความรู้สึกยัง เป็นห่วงเป็นใยยังมีความแบบ แคร์ความรู้สึกคุณอยู่มาก เผลอๆเขาก็รู้สึกผิดกับตัวเองที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปหรือรับใครเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมคือรู้สึกผิดกับคนนั้นด้วยนะเผลอๆเขาก็รู้สึกผิดกับคนใหม่ๆด้วยที่แบบรีบรับเข้ามาเพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขายังตัดคุณไม่ขาดเลย แล้วมีโอกาสว่าเขาจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกมีโอกาสมากๆเลยด้วยเผลอๆตอนเนี้ยเขาก็ยังส่องคุณอยู่ยังห่วงใยคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่ด้วย ดูเหมือนเขายังตัดคุณไม่ขาดเลยถึงจะมีคนใหม่แล้วแต่มีโอกาสว่าจะวนกลับมาหาคุณใหม่อีกทีหนึ่ง ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ